สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมพบกันเช่นเคยนะครับกับงานรีวิวนะฮะชุดอัปเกรดนะฮะตัว Fortuner Legender ใหม่นะครับแปลงเป็นตัว Fortuner GR 2022 แบบจัดเต็มเลยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคิ้วล้อนะฮะที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับผมมือเปิดพาร์ทอะไหล่แท้สีเดียวกันกับตัวรถนะฮะ คิ้วท้ายนะครับที่มีคำว่า Fortuner สีเดียวกันกับตัวรถ ลิ้นด้านหลังนะครับ GR Sport สีเดียวกันกับตัวรถตัดด้วยสีดำนะครับผมตัวสปอยเลอร์ด้านหลังทรง GR Sport ตัดด้วยสีแดงเดียวกันกับตัวรถนะครับผม หรือจะเป็นช่องลมด้านหน้าที่เป็นของตัว Legender เปลี่ยนเป็น Fortuner GR นะครับสีเดียวกันกับตัวรถรวมถึงเบ้าไฟตัดหมอกนะครับผมที่เป็นของตัว GR นั่นเองนะฮะ แล้วก็จัดเต็มด้วย ฝากระโปรงหน้าคาร์บอนแท้นะฮะลาย2ด้วยนะครับผมรอๆกันไปนะครับสำหรับFortuner Legender Upgrade GR คันนี้นะครับผมท่านใดสนใจแปลงเป็น Fortuner GR แบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม LK ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ